สวัสดีครับพบกับรายการล่าข้ามเวลากับผมพาทิตย์วิวัฒน์มนัสกุลครับ ล่าข้ามเวลาวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเรื่องราวชวนหลอนที่หลายคนได้ฟังแล้วต้องขนลุก กับเรื่องราวตำนานสะพานขาวครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นจากอดีตที่เคยเป็นที่อยู่ของคอมมิวนิสต์นำพาสู่เรื่องอาถรรพ์ที่เล่าลือกันว่าเฮี้ยนหนักมากจนคนในพื้นที่ต่างพูดถึงกันมาอย่างยาวนานและเรื่องราวทั้งหมดที่จะเล่าต่อไปนี้คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน9มหาวิทยาลัยแห่งชาติซึ่งภายในเขตมหาวิทยาลัยยังมีสถานที่ซึ่งเรียกว่าสะพานขาว ตั้งอยู่ใจกลางพื้นที่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น อยู่บริเวณวงเวียนคณะเทคโนโลยีในปัจจุบันโดยรอบๆนั้นเป็นป่าทั้งหมดซึ่งบริเวณนี้มีเรื่องเล่าแนวขนลุกอยู่บ่อยครั้ง โดยตำนานก็ยังคงเป็นตำนานที่สามารถเล่าสู่รุ่นต่อรุ่นให้นักศึกษาที่เข้ามาเป็นรุ่นใหม่ๆได้ฟังว่ามีความเป็นมาอย่างไร โดยแต่ก่อนพื้นที่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้นเป็นที่อยู่ของคอมมิวนิสต์มีการรบกันระหว่างคอมมิวนิสต์กับตำรวจทหารทำให้มีคอมมิวนิสต์เสียชีวิตเป็นจำนวนมากศพไม่มีที่เผาจึงทำการฝังบริเวณสะพานขาวในปัจจุบัน ซึ่งหลังจากนั้นมีการก่อตั้งมหาวิทยาลัยและสร้างถนนตัดผ่านช่วงหลุมฝังศพของคอมมิวนิสต์มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งและก็มีคนตายเป็นจำนวนมาก จนกลายมาเป็นตำนานเรื่องเล่าสู่กันฟังมาถึงปัจจุบันนี้ เรื่องเล่าเรื่องแรกมีอยู่ว่า หนุ่มสาวคู่หนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็ว ใครไม่รู้เอาลวดสลิงไปขึงช่วงกลางสะพานเอาไว้เพราะขับรถมาเร็วมากทำให้ไม่สามารถมองเห็นลวดผู้ชายหมอบขับรถทำให้ไม่โดนสลิงส่วนผู้หญิงนั้นซ้อนท้ายเมื่อผ่านกลางสะพาน ลวดก็ตัดคอของผู้หญิงทำให้คอของผู้หญิงนั้นขาด แต่ผู้ชายยังไม่รู้ตัวว่าแฟนของตัวเองนั้นเสียชีวิตแล้ว เพราะตัวเองยังก้มหน้าขับรถต่อไปเมื่อขับไปถึงปั๊มน้ำมันกำลังจะก้าวลงจากรถจึงเห็นแฟนตัวเองคอขาดเหลือแต่ร่างที่ซ้อนมาด้วยเท่านั้นผู้ชายก็ตกใจเป็นอย่างมากจนเสียสติได้รับการบำบัดอยู่นาน และเรื่องเล่าต่อมาถูกเล่าว่าย้อนไปในสมัยมหาวิทยาลัยขอนแก่น มีสภาพเป็นป่าอยู่มาก และมีนักศึกษาอยู่น้อย หนุ่มคณะวิศวะคนหนึ่ง มีแฟนเป็นสาวคณะพยาบาล ขี่มอเตอร์ไซค์มารับแฟนที่หอพักเป็นประจำ และกลับหอพักทางสะพานขาวดึกๆทุกวัน ปรากฏว่าคืนหนึ่ง ฝ่ายชายขี่มอเตอร์ไซค์มารับแฟนที่หอพัก เพื่อจะไปเที่ยวกัน แต่ทว่าถูกชิงทรัพย์ ทั้งคู่ถูกปล้นและถูกฆ่าเสียชีวิต และเพราะเป็นการตายแบบที่เรียกกันว่าตายโหง และสภาพการตายที่น่าเวทนา วิญญาณจึงเฮี้ยนมาก วิญญาณของทั้งคู่ยังคงวนเวียน หลอกหลอนนักศึกษาและผู้คนทั่วไป ที่ขับรถผ่านสะพานขาวเป็นประจำ ทางมหาวิทยาลัยจึงได้ทำพิธีกรรม อัญเชิญอัฐิของทั้งคู่ฝังเอาไว้ในเสาสะพาน โดยแยกไว้คนละด้าน เวลามีคนไปออกกำลังกายที่สระพลาสติกข้างสะพานขาว ก็จะมีคนเจอว่ามีคนยืนอยู่หัวสะพานบ้าง ท้ายสะพานบ้าง และเขาสามารถหายไปแล้วไปโผล่หัวหรือท้ายสะพานก็ได้ เป็นที่น่าขนลุกให้กับผู้คนที่ใช้พื้นที่สาธารณะช่วงนั้นเป็นอย่างมาก ส่วนอีกเรื่องที่เราขอหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องที่ว่ามีคุณลุงคนหนึ่งขับรถเข้าไปแถวสะพานขาวตอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง เขาเปิดวิทยุฟังเพลงไปด้วย เมื่อถึงสะพานขาววิทยุเขาก็ดับไปเฉยๆ คุณลุงก็เลยปิดวิทยุแล้วก็ลองเปิดใหม่ แต่เสียงเพลงที่ได้ยินคือธรณีกรรแสง คุณลุงแปลกใจมาก ก็คิดว่าใครเล่นตลกอะไร จึงปิดวิทยุไปเลยเพื่อตัดปัญหา แล้วขับรถต่อไปเรื่อยๆ แสงไฟหน้ารถส่องไปทางข้างหน้า แกก็เห็นคนสองคนเดินอยู่ไม่ไกลมากนัก แล้วเสียงเพลงธรณีกรรแสงก็ดังขึ้นมาอีก แต่แกปิดวิทยุไปแล้วก็ยิ่งแปลกใจขึ้นไปอีก ก่อนที่จะถึงคนทั้งสองเครื่องยนต์ก็ดับ แกเลยจอดรถลงมาดู เสียงเพลงยังดังอยู่ และพอสองคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ แกก็เห็นผู้ชายไม่มีแขน ส่วนผู้หญิงหิ้วหัวตัวเอง ทั้งคู่ยิ้มให้คุณลุง คุณลุงตกใจเป็นลม ตื่นมาอีกทีก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว จากนั้นก็มีอุบัติเหตุหลายครั้งเกิดขึ้นบริเวณสะพานขาว จึงมีสินแสมาทำพิธี สินแสจึงบอกว่าให้ทำการสร้างเสาสะพานขึ้น เพื่อเป็นการไม่เหยียบหลุมศพ ซึ่งเป็นการลบหลู่ จึงเกิดเป็นตำนานสะพานขาวเกิดขึ้นนั่นเอง ภายหลังมีพิธีรับน้องใหม่โดยกลางดึกจะให้เฟรชชี่จับคู่นับเสาสะพานมาจากคนละด้าน จะนับได้ไม่เท่ากัน และเขาว่ากันว่าถ้ากลั้นหายใจระหว่างที่นั่งรถข้ามสะพานไปจนสุดสะพานได้ โดยที่ไม่ผ่อนลมหายใจ จะอธิษฐานขอพรอะไรก็ได้ก็จะเป็นจริงตามที่ขอ โดยพบว่าเมื่อก่อนจะมีน้ำแดงจำนวนมาก ตั้งอยู่ทั้งหัวและท้ายของสะพานขาว แต่ปัจจุบันทางมหาวิทยาลัยได้ปรับปรุงสะพานขาวใหม่ทำให้ดูไม่น่ากลัวแล้ว อย่างไรก็ตามเรื่องราวข้างต้นถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ซึ่งเรื่องดังกล่าวก็ยังถือว่ามีการเล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบัน ล่าข้ามเวลาวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับเรื่องราวเรื่องต่อไปจะเป็นอย่างไร คุณผู้ชมต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ